ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่เป็น light หรือว่าเป็นเอ่อ lightworker ก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานประมาณนั้น หรือว่าเป็นคนที่เกิดลัคนาแบบราศีเมษหรือว่าเป็นเกิดเกิดปีสัตว์นักษัตริย์ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคลิปนี้มากกว่านะคะ แล้วก็บวกกับว่าได้เจอเรื่องปัญหาซ้อนปัญหาหลายๆสถานการณ์ โดยที่เป็นจากปัจจัยภายนอกนะ จะเหมาะกับคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าเมื่อเมื่อประมาณช่วงก่อนหน้านี้หลายๆเดือนเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ไม่โอเคของ ลัคนาเมษสักเท่าไหร่ แล้วทีเนี้ยก็มีคือด้วยด้วยที่ว่าดูเกี่ยวข้องกับพวกดวงดาวดาราศาสตร์อะไรเงี้ยไพ่ยิปซีอะไรพวกนี้ด้วยนะ คือหมายถึงว่าเป็นความชอบส่วนตัวที่ศึกษา แต่ก็ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก แล้วก็รู้ว่ามันเป็นช่วงที่จะต้องเกิดเรื่องประมาณนี้ขึ้น แล้วมันก็จะเกิดจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนทั่วไปก็จะมีความรู้สึกแหละว่าเฮ้ย เวลาไปดูให้พระดูให้ที่วัด หรือว่านู่นนี่นั่นแต่ก่อนตอนเด็กเคยไปบ่อย แถวที่ดังๆนู่นนี่นี่อะไร แบบว่ามีคนพาไปอะไรเงี้ย เออเขาก็พูดอย่างนี้อย่างนั้นแหละ แล้วต้องหนึ่งนู่นนี้อย่างนั้น ไม่จริงสักอย่างป่านนี้ก็เลยพูดว่าอันนี้คือ อันนี้คือจริง แล้วก็เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์การเกิด คือจะบอกว่าที่มันเกี่ยวข้องคือว่าคนที่เกิดในปีปีสัตว์ใหญ่หรือคนที่ลักษณะเป็นผู้นำ อะไรเงี้ย โดยอย่างอย่างเมษเนี่ยคือเป็นเป็นต้นต้นต้นไฟ ของ ต้นไฟใหญ่สุดของเอ่อลัคนาแรกของของทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้จะเป็นจะแบบประสบการณ์หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ถ้ายิ่งถ้าเป็นคนดีนะ คือจะมาเพื่อเพื่อช่วยเพื่อเป็นไลท์อย่างเงี้ยให้กับอะไรประมาณเนี้ยอืมให้กับช่วยถ้าเกิดเขาจะช่วยคนนะนะ ทีนี้เหยื่อประเภทเหยื่อที่ narcissist ชอบเลือกอะ type หลักๆของการบูลลี่หรือการที่โดนลุมเลยคือ narcissist กับสมุน narcissist ทั้งหลายที่เป็นโลกจอมปลอมแต่ละก้อนแต่ละก้อนไม่ว่าจะในที่แห่งใดของโลกใบเนี้ย ก็จะเป็นกลุ่มคนที่วัยเด็กเนี่ยการเลือกเหยื่อของ narcissist ส่วนใหญ่อะจะเลือกคนที่ดูอ่อนแอหรือดูมีความแตกต่างจากคนอื่นแบบว่าความโดดเด่นอะไรก็แล้วแต่แต่แบบอาจจะดูอ่อนแอหรืออาจจะดูเรียบร้อยหรืออะไรอาจจะอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็เป็นกลุ่มกับ สมุนตัวเองที่จะไปรังแกแต่ถ้าโตขึ้นเนี่ยพอเริ่มที่จะแบบเป็นวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยคนที่แบบว่าดูมีเสน่ห์หรือดูเป็นผู้นำหรือว่าดูแบบว่าเออเริ่มที่จะมีความโดดเด่นในในการแบบเพื่อที่จะ lead คนไปในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็จะโดนเป็นกลุ่มเป้าหมายของ narcissist เพราะว่า narcissist อะเดี๋ยวข้างหลังจะเรียก narcissist แปดดีเอ่อแปด devil นะเพราะว่ามาจากปีศาจแปดตัวที่ที่ทำงานอยู่ภายในแล้วก็เบื้องหลังหมดไม่ว่าจะเป็นความเอ่ออวดดีไม่ว่าจะเป็นเอ่อหญิงหญิงพยองอวดดี เอ่อ manipulate บังคับ ซุบซิบนินทา อิจฉาริษยา โลภมากๆอะไรเงี้ย พอนึกออกนะลอง search ดูปีศาจแปดตัว นี้จะพูดว่า คนที่เกิดลัคนาอะไรช่วงนี้ก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดคุณเจอปัญหาประมาณนี้นะ หรือทั้งหมดเลยพร้อมๆกันได้ก็ดีนะ หนึ่งคือพื้นฐานครอบครัวหรือคนที่เลี้ยงไม่ว่าจะใครก็ตาม คือทารุณคุณหรือว่าเป็น narcissist สักคนหนึ่งแล้วที่เหลือก็เป็นสมุนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นมีถึงสองคนคือแบบทั้งปู่ทั้งย่าหรือทั้งพ่อทั้งแม่นะ สองคือมันง่ายที่คุณจะไปเจอกับเพื่อนหรือแฟนที่ดึงดูดคนแบบนี้ที่อาบิวคุณเข้ามาอีกสามในเจอในเวลาเดียวกันนะก็คือคุณถูก take advantage แล้วก็อยู่ในแผนอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกเขี่ยทิ้ง discard เขี่ยทิ้งอาจจะแบบอยู่ดีๆพ่อแม่ก็ไม่กลับบ้านขึ้นมาแล้วแต่อารมณ์อย่างเงี้ยคือหายไปจากชีวิตคุณเลยทั้งเพื่อนหรือว่าแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยทุกอย่างเกิดขึ้นกับคุณเงินที่ทำงานก็เจอกลุ่มสังคมของ narcissist ที่มองคุณเป็นเป้าแล้วก็เหมือนที่โดนขู่ฆ่าในนิโมทีวีไทย แล้วก็เอาเงินยักยอกไปทั้งหมดเลยเป็นแสนเงี้ยอันนี้ก็ในนิโมทีวีไทยเดี๋ยวค่อยเล่ารายละเอียดให้ฟัง อีกทีนึงทำแยกไปแล้วก็รวมถึง คือเป็น grief หมดเลยอ่ะเป็นการสูญเสียแล้วก็มีอาจจะมีการสูญเสียเพื่อนที่สนิทหรือว่าไว้ใจหรือคนที่เรานับถืออ่ะนึกออกไหมที่เรานับถือแบบไกลๆอะไรเงี้ยซึ่งปีที่แล้วนาเมนก็เสียไปสองคนที่เสียชีวิตนะ เป็นซิมเมอร์เอ่อที่อยู่ต่างประเทศก็คนหนึ่งแล้วก็แล้วก็แล้วก็คนที่เราเคารพนับถืออะไรเงี้ยปีที่แล้ว ก็ประมาณนั้นแล้วก็หลายๆอย่างรวมกันเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยคนที่เป็น light หรือว่าเป็นตรงนี้ที่เราพูดอ่ะเขาจะเรียนรู้ชีวิตแล้วก็อยู่กับตัวเองคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ได้ไปเช็ค confirm จากอีกสองที่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตัวเองเป็นดีดความเชื่อไปในทางนั้นนะซึ่งก็คือเป็นคำยืนยันอธิบายประมาณอย่างที่เข้าใจเลยเผื่อแบ่งปันเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะนั่นก็คือว่าเขาบอกว่า เอ่อคนที่เป็น light เนี่ยพูดเรียกว่าเป็น light ไปเลยแล้วกันนะคนที่เป็น light เนี่ยสิ่งที่จะต้องเจอ ในช่วงนี้ก็คือแบบเมื่อไม่ไม่ถึงเดือนเนี้ยนะคือคุณจะอาจจะแบบโดนโกงเงินโดนเสียทุกอย่างมีคนในบ้านตายนู่นนี่นั่นทุกอย่างรอบด้านแล้วก็ถ้าเป็นคนรักหรือเพื่อนที่สนิทที่สุดก็คือแบบเออคือจบไปเลยเกิดอะไรขึ้นแบบกลหนทุกอย่างจบสิ้นเพื่อที่จะกวาลอ่ะคืออยากให้คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าวิธีการที่จะต้องไปเจอแบบคุณนึกถึงป่าช้าทึบๆมืดๆอ่ะแล้วถ้ามีคนอีกคนนึงมันก็ช่วยประคับประคองได้ใช่ไหมแต่ให้คุณยืนตรงนั้นคนเดียวเลยโดยที่ไม่มีเทวดานางฟ้าไม่มีใครเลยแล้วก็ให้คุณออกมาจากตรงนั้นให้ได้เพื่อที่จะเอาประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยคนมาช่วยคนได้ถ้าเกิดคุณอยากจะช่วยแล้วก็รวมถึง เรื่องเรื่องไม่ว่าถ้าเกิดจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามจริงๆแล้วมันก็ไม่มีจริงอะนะคือมันก็เป็นแค่การเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็บอกว่าผู้ชายต้องเป็นอย่างนี้ผู้หญิงต้องเป็นอย่างนี้ผู้หญิงต้องแต่งตัวแต่งหน้าผู้ชายต้องมีเงินต้องนี่นั่นความจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับเพศ narcissist ก็เหมือนกัน narcissist ก็คือ narcissist ก็คือ บุคคลที่มี devil อยู่เบื้องหลังสักสักตัวหนึ่งหนึ่งในแปดส่วนคนผู้ชายก็คือผู้ชายสักคนหนึ่งที่แบบ ส่วนใหญ่ไซโคพาธหรือ narcissist ก็จะเน้นเรื่องอย่างนั้นอยู่แล้วการมีครอบครัวเน้นหน้าตาดีบุคลิกดีการงานดีการโหนสถานะอะไรเงี้ย ส่วนคนที่เป็น เอ่อเนี่ยมันจะเป็นแนวนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ามันคือการที่แบบว่าต้องฝึกอะคือ คือถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เกิดมาผู้หญิงแต่ความจริงมันไม่ใช่นะความจริงมันไม่ใช่ มันอยู่ที่การฝึกแล้วก็วัฒนธรรมที่คิดคุณคิดว่าคุณเป็นแล้วคุณก็เอามา อย่างเช่นแบบผู้หญิงอะบางคนอะที่แบบว่าที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงแล้วต้องเป็นในรูปแบบที่จะต้องรอดอยู่ในสังคมนั่นก็คือจะแบบแต่งตัวหรือว่าแต่งหน้าหรือว่าเกิดมาก็คือยึดติดในตัวเองแล้วอะอาจจะถูกสอนให้แต่งหน้าตั้งแต่เด็กๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแต่งตัวอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้เป็นความอยู่รอดอะในการที่แบบเอออาจจะได้มีคนที่ได้ได้ take advantage ที่จะหาผลประโยชน์กับเขาในเรื่องเงินต้องมีฐานะหรือว่าเลือกเพื่อนเลือกสังคมที่แบบต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โดยการใช้เปลือกนอกคือ narcissist จะเน้นเปลือกนอกนะคือทุบตะกร้าล้างน้ำแล้วก็ออกไปแล้วก็ใช้เขาว่าเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นประจำเดือนก็เลยหงุดหงิดเออผู้หญิงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเออความเป็นแม่ก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เลยห่วงใยก็เลยแต่งตัวก็เลยห่วงสวยก็เลยโลภก็เลยต้องแต่งตัวดีๆก็เลยนู่นนี่นั่นทุกอย่างเนี่ยคือเป็นเรื่องปลอมหมด มันไม่เรื่องปลอมหมดเป็นแค่การต้องการอยู่รอดของคนที่จะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้หญิงมันจะดูเหมือนแบบเหมือนมีความแตกต่างเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ขอยืนยันว่ามันจริงนะมันปลอมจริงๆแล้วก็ ผู้ชายก็เหมือนกันคือผู้ชายก็ธรรมชาติก็ต้องร้องไห้ได้อะไรได้ถูกไหมแต่ว่าก็อาจจะถูกสอนมาจนถึงยุคนี้ว่าก็พยายามที่จะไม่ร้องไห้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็จะไปในทิศทางอื่นอีกเวลาตรงไหนที่ถูกบีบจากธรรมชาติจากความเป็นจริงที่คนมันก็เป็นแค่คนอะ เออที่ไม่ใช่ narcissist อะคนที่เป็นคนปกติอะมันก็เลยบีบไปอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยคือก็เลยว่าเราคิดแล้วไป cover แล้วมันตรงกันแล้วคือเหมือนไปให้ชัวร์ว่ามันตรงกันแล้วก็เลยเอามาเล่านะ เขาก็บอกว่าการที่เป้าหมายในการเกิดมาของคนที่อาจจะอาจจะอาจจะมีการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณประมาณนึงแล้วเนี่ย ย่อมที่จะต้องการสถานการณ์หรือว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อที่จะให้ได้เรียนรู้ก้าวผ่านแบบอย่างโหดเหี้ยมอ่ะเหมือนกับว่า เกิดมาก็คือตายก็คือเจอ narcissist ใช่ไหมเกิดเรื่องนั้นก็คือตายทั้งเป็นอยู่แล้วเกิดมาอยู่ในอยู่ในเงื้อมือของ narcissist อ่ะแล้วก็แล้วก็ตายแล้วก็ตายจากเรื่องนั้นเรื่องนี้โดนหักหลังโดนหาผลประโยชน์โดนแบบคุณจะเห็นว่า คนหลายๆคนที่เป็นผู้นำหรือว่าที่เป็น born to be จริงๆอ่ะก็จะมีในข่าวฆาตกรรมเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นดาราคนไหนก็แล้วแต่สมัยก่อนที่เป็นดาราจริงๆนะอย่างเช่นที่แบบดูเป็นดาราจริงๆไม่ใช่ born to be เป็น narcissist narcissist จะหิวแสงจะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ไปพยายามปลอมให้เหมือนเสมือนจริงใช่ไหมเพื่อหลอกล่อคนเพื่อนู่นนี่นั่น manipulate สมุนตนเองอะไรเงี้ยอย่างเช่นเอวิสอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้น ก็เลยจะบอกว่านั่นมันก็คืออาจจะเป็นบทเรียนที่ได้ฝึกแล้วก็เกิดมาเนี่ย light เนี่ยก็จะอาจจะมีความรู้สึกที่แบบที่พูดเพราะว่า ไม่เห็นใครทำอะไรเท่าไหร่เป็นจริงเป็นจังไงในการที่จะมาไกด์ให้กับคนกลุ่มน้อยกลุ่มที่น้อยไม่ใช่ mass ของสังคมอ่ะแล้วคุณอาจจะรู้ตัวเองตั้งแต่เด็กหรือว่าค่อยๆรู้จากสถานการณ์ต่างๆว่า คือแบบบางทีอ่ะก็อาจจะมีบ้างที่แบบเอ้ยอยากจะแบบกินนู่นกินนี่ชอบนู่นชอบนี่แบบว่าอันนู้นอันนี้สวยเอออะไรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่หมายถึงคน <laughs> หมายถึงอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะบทเรียนที่เขาต้องการให้เราเรียนรู้แล้วก็ up level อ่ะมันคือ แบบ คือเขาจะไม่ให้อาหารหรือว่าจะไม่ให้เราได้แบบ ได้มีอะไรเลยจริงๆอ่ะคือเหมือนเกิดมาแต่แต่วิญญาณคือเหมือนไม่มีร่างกายไม่มีความเป็นคนเลยแล้วมันเนี่ยโลกเนี้ยเพื่อที่จะเรียนรู้เว้ยว่าคนอ่ะ อยู่ระดับพลังงานประมาณไหน แย่แค่ไหนดีแค่ไหนต้องช่วยเหลือประมาณไหนที่มาเล่าวันนี้ก็คือจะบอกว่า เคยเรียนรู้ตัวเองมาเยอะนะแล้วก็เรียนรู้เรื่อง light เนี่ยแหละมาเยอะแล้ว แต่ข้อสุดท้ายที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานรวมของมนุษย์ของแบบว่าคนที่มีเบื้องหลังอาจจะเป็น toxic relationship ก็ได้นะอาจจะไม่ถึงกับเป็น narcissist ที่มีแปด devil อยู่ข้างหลังเบื้องหลังไม่มากก็น้อย แล้วก็มีความรู้สึกเลยว่าคนที่เป็น light จริงๆอ่ะ ที่เป็นของจริงนะนะคือคนแบบว่า ทำการปกป้องหรือว่าดูแลเขาไว้เพื่อที่จะให้เขานำพาไปได้เงี้ยให้เขาแบบคือน้อยมากอะเหมือนเพลง One More Light ของ Chester จริงๆอะคือรู้สึกเลยว่า ไม่รู้คุณจะปกป้อง light ได้แค่ไหนแล้วก็จะเจอหรือเปล่านะแต่ว่าทีนี้ว่าแบบ คือเขาจะโดดเด่นเขาจะดีงามจริงจริงๆอะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดว่าใครได้เป็นใครได้ใครได้อยู่ไม่ว่าจะในบทบาทไหนก็จะรู้ถึงตรงนี้อะนะ ก็เลยจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการ support อะไรในทางของมนุษย์อะในการทางของมนุษย์ก็จะไป support อะไรที่มันเกี่ยวกับการตลาดอะกับการ lead ของการ manipulate ของ narcissist หรือว่าของกระแสสังคมหรือว่าอะไรเงี้ย เออไปดูโจอี้บีทูนะก็จะรู้ว่าคนประมาณไหนที่เป็น light ที่เขาพยายามจะเน้นเป็นทรงของ light อะแล้วก็เป็นทรงของแบบพวกปั่นกระแส manipulate คนอะคนจะเทไปตรงนั้นอะ เนื้อออกไหมแล้ว light ก็จะถูกปล่อยแบบคือประเด็นที่จะบอกก็คือว่า อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องนึงที่แบบมันมีไม่กี่เรื่องที่รู้สึกแปลกใจนะก็คือรู้สึกว่าเออคนมองเห็น light หรือว่าหา light เจอเนี่ยได้ได้ยากมากอันนี้เมื่อกี้คือไกด์คนที่เป็น light ไปนะว่ามันมันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วคุณจะต้องทำไงต่ออันนี้คือคนมนุษย์พลังงานลมมนุษย์อะคือเห็นมองเห็น light คัดกรอง light ออกมาได้ยากมากแล้วก็ไม่แทบจะไม่เห็นใครที่จะแทบจะสามารถจะปกป้องหรือว่าใช้ประโยชน์จากสติปัญญาหรือว่าอะไรในให้ light แบบว่าอะไรได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า บางที light หลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นไอน์สไตน์อย่างเงี้ยก็ใช่เนี่ยไหมแต่ละด้านอะไรเงี้ยที่เขาจะทำไฟฟ้าให้คนไม่ใช้ฟรีหรืออะไรเงี้ยหลายๆคนนะนะที่เป็นสมัยก่อน light ก็คือนักปราชญ์อะไรเงี้ยยุคต่างๆเงี้ยนักปราชญ์หรือว่าอะไรที่เขาเพิ่มพูนความรู้ไปตามสายของเขาอะแต่พอมายุคนี้ก็คือทุกอย่างก็ต้องมาเป็นพนักงานเงินเดือนเหมือนเหมือนกันหมดสวมชุดไม่ค่อยต่างกันมีแค่คนหัวโขนอีกแค่ไม่กี่อาชีพไม่เอาไหมแต่จริงๆมันมีหลายศาสตร์ที่ต้องแยกไปศึกษาแล้วมันก็จะมี light ของแต่ละศาสตร์ที่แบบยุคนี้ทำไมคนถึงได้แบบฆ่าตัวตายหรือว่ามีซึมเศร้ามีอะไรง่ายคือเวลาจะไปสายของตัวเองเช่นไปสายปรัชญาหรือว่านู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่มีไงมันไม่มี head เหล่านั้นอยู่แล้วคือแบบถูกล้มล้างไปให้คนให้เหมือนเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยด้วยการ manipulate ของระบบเลยก็แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าเราจะเหลือ light อีกเท่าไหร่ในเมื่อแบบว่าความเป็นจริงแล้วพลังงานอยู่ในระดับที่เอ่อน้อยกว่าที่คาดเดาไว้นะพลังงานรวมแล้วคิดว่า light หลายๆคนที่มาในช่วงเวลานี้หรือว่าก่อนหน้านี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะเหมือนมาผิดเวลาเพราะว่า ถ้าเราจะมาถูกเวลาหรือถ้าเราจะช่วยคนได้จริงๆอ่ะ มันต้องทำให้ระดับพลังงานคนระดับหนึ่งแล้วเขาก็จะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้ได้อะไรเงี้ย คือถ้าไม่งั้นก็คือเกิดมาฟรีๆนะไม่ได้ไม่ได้สามารถ ทำอะไรได้สักเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยหลังจากที่ เออเป็นแบบหลังจากที่ได้เรียนรู้อะไรแล้วก็ผ่านมา จนถึงระดับหนึ่งอะ แล้วมันจะเกิดผลดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์ผู้ดูแลเบื้องหลังหรือว่าหมายถึงข้างบนนะนะหรือว่าอะไรก็ตามที่ผู้คนตอบแทนมา เอ่อ คนที่คนที่ไลฟ์ฟังเนี่ยที่ที่เพื่อยืนยันสิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้เนี่ยเขาก็ได้พูดว่าเออแบบแต่ว่ามันก็ไม่อะไรแล้วเพราะว่าไลฟ์อ่ะ คือมันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วหรอกมันไม่เคยมีประโยชน์เลยมากกว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะเวลาที่ไลฟ์ได้ได้แบบได้การ support อะไรที่เป็นในทางมนุษย์อะเงินของอะไรนู่นนี่นั่นอะ พูดเขาพูดได้แบบเออมันมันใช่มันใช่เลยนะขอยืนยันว่ามันใช่เลยคือแบบถ้ามีนู่นนี่นั่นที่คนเขาแบบคิดว่าไลฟ์น่าอิจฉาหรืออยากจะแบบทำไม่ดีด้วยพวกในสิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วเขาพูดว่าแต่สิ่งที่ไลฟ์เป็นก็คือ ได้รับทุกอย่างล้นหลามกลับมาโดยที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแล้วก็เป็นเหมือนเครื่องประดับ เอาไว้ในบารมีของตัวเองที่มีมันก็ผลิตออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันไม่ได้มีความหมายอะไรแล้วก็แบบ เพราะว่าเวลาไลฟ์ได้อะไรกลับคืนมา มันมันไม่ได้มี มันมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการอะนึกออกไหมคือไลฟ์จะรู้ตัวตั้งแต่เด็กๆนะไม่รู้ว่าจะรู้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะแต่นี่รู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่า มันมันไม่มันมันเราไม่ได้ต้องการอะไรกลับมาต่อให้ใครจะโฮไลฟ์ไว้ได้หรือว่าทำอะไรก็ตามมัน มันไม่มีอะไรที่เราต้องการ เรามาให้อย่างเงี้ยนึกออกไหมนี่แหละคือเป็นอะไรที่แบบฟังแล้วแบบเออต้องขอบคุณมากเลยนะเพราะว่าคนที่เป็น born to be จริงๆอ่ะ คุณจะเห็นแล้วว่า เขาจะมีอะไรประกอบน้อยมากแล้วเขาจะมีแต่แก่นแท้แล้วแบบดูมีความสุขดูอะไรแบบเนี้ยคือโดยที่ไม่ได้ยิ้มนะคือมันก็แปลกนะที่คนศาสตร์เหล่านี้ที่บอกว่ามีนักปราชญ์ในสมัยก่อนที่ให้เข้าสายที่ตัวเองถนัดใช่ไหมแล้วสมัยนี้ไม่มีแล้วมันก็เลยทำให้คนขาดอะไรเรื่องพวกนี้ไปอ่ะ คนเหล่านี้ยังมีอยู่นะแต่อยู่ในส่วนที่คนดูถูกเหยียดหยามไม่ว่าจะเป็นแบบหมอปลาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกก็มีคนหนึ่งที่แบบเออ ทำงานในค่ายหมอปลานี่แหละเดี๋ยวไว้ครั้งเล่าให้ฟัง แล้วก็อีกหลายๆคนที่ดูโหราศาสตร์หรือว่าต่างประเทศแล้วก็มีเรียนโทเรียนอะไรพวกนี้เกี่ยวกับดาราศาสตร์เกี่ยวกับโหราศาสตร์อะไรก็ตามซึ่งมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะตั้งแต่กำเนิดปีเกิดหรืออะไรเงี้ย ก็จะถูกผลักไสไปในประเทศที่ยังไม่พัฒนาเท่าไหร่นะแต่ประเทศที่เจริญแล้วคนรู้ตั้งนานแล้วต้องดูประกอบกันนะนะแล้วก็โค้ชหลายๆคนที่เป็นโค้ชของตัวเราเองเองก็ดูอะไร